กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหน่ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อยู่ที่ป่ากล้วยแม่ตานีแหละครับ FC ตอนนี้ เพราะว่าน้าหน่ยเพิ่นฝันว่าได้มาหาแม่ตานีครับ มาเขย่าต้นกล้วยครับเขย่าต้นกล้วยขอเลขแม่ตานีครับในความฝันนะครับ แม่ตานีผมยาวลากดินครับปรากฏตัวให้เห็นใส่สุดสีชมพูครับ กระซิบบอกเลขน้าหน่ย3ตัวเด็ดๆครับท่านผู้ชมเนาะมาถามน้าหน่ยกันครับว่าสิเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชม นั่งถ่ายอยู่ในป่ากล้วยนี่นะครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ย
ั บ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะน้าหนุ่ยค่ะ
ครับผมเนาะ ฝันดีอีกครับ FC มาตามอีกครับ เว้าสู่ FC ฟังนะครับน้าหน่ยฝันแนวไหนก็ครับ
ฝันว่า เดินมาครับ เดินมาหาแม่ตานีครับผม
น้าหน่ยเดินมาบ่
ใช่เดินมา ตกตอนคืนพอฝันก็ เดินมาหาแม่ตานีนี่ มาเรียกแม่ตานีครับ
น้าหน่ยเดินมาแต่บ้าน
ครับผม
ครับ
ฝันว่าเดินมาเรียกบอกหวยใกล้จะออกแล้ว
มา
บอกขอหวยหน่อย <laughs>
โอ้ครับผมครับผม
บอกพอหวยมันถูกหลายงวดขอสักงวดสิ
ปกตินี่เนี่ยมีแต่แม่ตานีไปหาเนาะ
ครับผม
น้าหน่ยเดินมาหาเองเลย
อันนี้งวดนี้เดินมาหาเลยครั้งนี้
ครับ
เดินมาเรียกแกมาเขย่าต้นกล้วยนะครับ
เขย่าต้นกล้วยเลย
ครับมาเขย่าต้นกล้วยเลย
ป๊าดโตเขย่าต้นไหนล่ะ
โอ้ต้นใหญ่นี่แหละครับ
ต้นข้างในนั่นเนาะ
ครับผมต้นใหญ่ข้างในนะ
ครับท่านผู้ชม
มาเขย่าต้นกล้วยเลย
ครับโอ้ย
บอกตื่นตื่นตื่น บอกแม่ตานีแม่เราก็เรียกร้องเรียกชื่อเนาะ
มา เห็นตัวไหมครับตอนแรกนั่นนะ
ตอนแรกไม่เห็นตัวครับผม
ครับ
ทีนี้ เขย่าได้สักพักนึงก็เห็นตัวเลย มาปรากฏตัวเลย
เขย่าแรงไหมครับ
ก็แรงอยู่ครับ
สั่นเลยป่ะ
ใช่ครับ
อืม
เขย่าสั่นเลย
ครับ
มา แกก็ออกมาแต่งชุดสีชมพูมาเลย
สีชมพู
ครับผมแต่งชุดสีชมพูมา
ครับ ปกติใส่ชุดเขียวนะ
ธรรมดาก็ใส่ชุดเขียว
ครับ
เห็นอยู่เรื่อยๆครับทีนี้ก็ใส่ชุดสีชมพูปะแป้งหน้าขาวเลยครับทาแป้งหน้าขาวเลย
ครับ
ก็มา จะเอาอะไรล่ะ
ครับ
เขามาบอกเราจะเอาอะไร บอกเราบอกมาขอหวยหน่อย
มาขอหวยเลยครับผม
ขอหวย ใช่อยู่ บอกมาขอหวยหน่อย
ครับ
แกก็บอก เอ้า จะขอหวยอีกแล้ว ก็แกก็เลย มากระซิบบอกครับ
ครับ
มากระซิบบอก
ข้างหูเลย
มากระซิบข้างหูเลย
ยืนเห็นเลยบ่ครับ
ยืนเห็นเลยมากระซิบข้างหูเลยครับ
ครับผม
ครับ แกก็บอก เอ้างวดนี้เอาไปแทงอีกงวดนี้427นะครับ
427
ครับผม427เอาไปแทง27ก็ แทงเอา เอาไปคิดเอา
ครับ
ล่างเอาบนอะไรคิดเอา
โอ้ครับสลับกันเน้นทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ใช่ครับเขาก็บอก
ครับ ครับผมลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งครับ FC
ครับ ครับ
งวดวันที่1ตุลาเนาะครับเนาะ
ครับ
พศ2566อู้เหี้ยนเนาะน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยกลัวไหมล่ะครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับ แต่ก่อนแรกๆก็กลัวอยู่
อืม ชินแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ชินแล้ว
ครับครับ
เดินฝันว่าเดินมาหาเลยแสดงว่าไม่กลัวแล้ว
เดินมาหาเลยอู้นี่ล่ะครับ
ใช่ ครับ เดี๋ยวถูกวันนี้จะเอาอาหารหวานข้าวมาเซ่นไหว้อยู่
ครับผม
เอาเส้นมาเซ่นไหว้เอาผ้าสามสีมาผูกให้
ครับอุสาธุสาธุเนาะ
ครับผม
ขอให้ตรงๆ3ตัว
ครับตรงๆเลยครับสามตัวตรงเลย
ปู่พญานาคมาบอกก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอครับ
ก็ตัวเดียวกันครับ27เหมือนกันครับ
อืม427เหมือนกัน
ครับ42427เหมือนกัน
นี่ล่ะนี่ล่ะ FC
ครับ
ตรงกันแฮง
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็จังๆเนาะ
ครับผม
4646
ครับ46ก็ โดถูกอยู่ครับ แต่นั้นหนุ่ยก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ครับ ครับผมครับผมอาครับ
ครับ
แม่ตานีก็ถูกเหมือนกันเนาะที่ผ่านมาครับ
ครับผม ครับ ก็ถูกอยู่ครับ
ครับ นี่ล่ะครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับมีอิหยังเพิ่มเติมอีกครับน้าหนุ่ย
ก็ยังไม่ทันมี ถ้าเกิดจะฝันอีก ฝันเห็นพญานาคเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีครับใกล้ๆหวยออกเลยครับ
ครับ ครับปู่พญานาคไม่มาหาเนาะ
ครับผม
นี่แหละมาหาแม่ตานีเองครับบรรยากาศป่ากล้วย
ฝันว่า ใช่อยู่ฝันว่า
อื ม
เดินมาหาเองเลย
ครับ
ให้หวยถูกหลาย
ครับผม
<laughs> ให้หวยถูกบ่อยก็เลยเดินมาหา
ครับ
ครับ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะครับ
ครับผม
FC ครับ
ครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับน้าหน่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าหน่ยเนาะครับ FC เนาะ427 427ครับกระตัดเลนครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566ครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กับน้าหน่ยเนาะครับเนาะ เลขตรงกันกับปู่พญานาคครับตรงกัน3ตัวเป๊ะๆเลยครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อยานเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ